เผยร่างผังเบื้องต้นของสนาม เอฟ วัน บริเวณจตุจักร มีระยะทางรวม ห้าจุดเจ็ดสามสอง กิโลเมตร เป็นรูปแบบการแข่งขันแบบตามเข็มนาฬิกา ประกอบด้วย แปด พื้นที่หลัก คือ หนึ่ง พื้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สอง พื้นที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักร สาม พื้นที่ตลาดนัดจตุจักร สี่ พื้นที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ห้า พื้นที่สวนจตุจักร หก พื้นที่สวนวชิระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟ เจ็ด พื้นที่บริษัทปตทจำกัดมหาชน แปด พื้นที่การรถไฟแห่งประเทศไทย บ้านพักรถไฟ คาดการณ์ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จัดแข่งทั้งสิ้น ห้า ปี และใช้เวลาแข่งขัน สาม วันต่อปี ที่ตรงกับวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ของเดือนมีนาคม หรือเดือนกันยายน